สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันบ่คะ นางเพิ่งตื่นจ้ะทุกคนนางเพิ่งตื่นมื้อนี้วันหยุดนางแล้วก็อ้ายออกไปทำงานจ้ะทุกคนอ้ายออกไปทำงานอ่าเพิ่นเข้าออฟฟิศค่ะมื้อนี้เพิ่นเข้าเข้าไปออฟฟิศอัน นางเพิ่งตื่น <laughs> อยากจะตื่นสวยจักหน่อยนะจ๊ะเนาะมันสายแล้วค่ะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้วันหยุดนางนางก็เลยอยากเอออยากนอนอยากจะแบบว่านอนตื่นสายๆแน่นะจ๊ะเนาะอยากจะขี้คร้านจักหน่อยมื้อนี้นะ มันหยุดค่ะมันหยุดขอให้ให้นางได้ขี้คร้านจากมื้อแน่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ขี้คร้านลุก <laughs> เมื่อยค่ะทุกคนเมื่อยเมื่อยหลาย เหตุงาน เร่งใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะมันเลยเมื่อยแฮง ปวดกระดูกกระเดี่ยวค่ะทุกคนมื้อนี้เมื่อยล้ามื้อนี้อ้ายบ่อยู่ค่ะอ้ายอ้ายเข้าออฟฟิศมื้อนี้ มาจ้ามาแซ่บแซ่บนำนางค่ะทุกคนนางเฮ็ดสุกี้ทะเลเนาะจ้าใส่กุ้งหมึกหอยหลอดพร้อมเนาะจ้า เดี๋ยวนางกินแล้วเดี๋ยวนางพาไปเลาะมาจ้าทุกคนเต็มชามเลยจ้า เต็มชามเลย <laughs> หลายคักหลายแน่จ้าทุกคนเส้นมันอืด อ้ายบ่อยู่จ้ามื้อนี้ อืม ไปค่ะทุกคนไปเดินเล่นกัน วิวสวยงามมากค่ะทุกคน ย่างค่ะย่าง พาไปเก็บผักค่ะทุกคน วันนี้นางพาไปเก็บผัก นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศวันนี้ สวยงาม ทะเลจ้าฟากนู่นทะเล โอ้นี่ค่ะทุกคน ผักโขมทะเลค่ะทุกคน เกิดแล้วนะคะกำลังต้นอ่อนๆอยู่จ้า ต้นอ่อนๆอยู่ นี่ นี่ค่ะทุกคน สวยงาม ต้นอ่อนๆอยู่นะจ้านี่นี่ล่ะ กำลังงามๆค่ะทุกคนนี่คือผักขมทะเล จ้าทุกคนพูนเขาจะพาน้องหมามาย่างเล่น มันเป็นสนามหญ้าจ้าทุกคน เป็นสนาม เขาเจ้าก็เป็นทางเดินอยู่เขาเจ้า พาน้องหมามาเดินเล่นค่ะ ติดทะเลนะจ้าเนาะ นางเจอแล้วค่ะทุกคนเขาเรียกว่า rock ซันแซม rock samphire เด้อจ้าเด้อผักกัน อันคล้ายๆ samphire นะจ้าทุกคน แต่ว่ามันอันนี้มันสิเป็นแบบอันของอัน rock samphire เนาะจ้า ถ้าอีกตัวหนึ่งนะมันจะมีขายในตามร้านอาหาร ตามตามตามร้านอาหารร้านของทะเลเนาะจ้าเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นคนบ่นิยมกินตัวนี้จ้าแต่ว่าก็กินได้นะจ้าในหนังสือน่ะกินได้ แต่ว่าคนบ่ค่อยเอาไปกินนะจ้า นี่ค่ะทุกคน ตัวนี้จ้ะ เขาเอิ้น rock samphire นะจ้าเนาะ นี่ นางจะเด็ดให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน จะเป็นลักษณะ ใบมันจะแบนเนาะจ้ะใบมันจะแบน น้อยๆมันจะอยู่ตามริมข้างทะเลค่ะทุกคน ริมใกล้น้ำทะเลนะจ๊ะตัวนี้ rock samphire ในหนังสือน่ะนางบ่ทันได้เคยกินค่ะทุกคนนางบ่ทันได้เคยกินแต่ว่าในหนังสือน่ะเขาบอกให้ ให้ อ่า กินสุกเนาะค่ะเนาะ กินสุกนางบ่รู้ว่ากินสดได้บ่แต่ว่าเขาเห็นในหนังสือเขาบอกวิธีเฮ็ดว่าให้ให้กินสุกเนาะจ้ะตัวนี้ ก็จะเป็นถ้าเป็นคนท้องถิ่นคนที่เขาเจ้ากินอาหารป่าๆเขาเจ้ากินเด้อจ้าทุกคน ตัวนี้เนาะ แต่ว่าถ้าคนในเมืองนี่เขาเจ้าบ่รู้จักเนาะจ้าเนาะเขาเจ้าก็บ่กิน นี่จานก็จะขึ้นตามน้ำโขดหินค่ะทุกคน มันจะขึ้นตามโขดหิน ตรงนี้เนาะจ้าเนาะเต็มเลยค่ะทุกคนเยอะมากเลย เดี๋ยวนางจะไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งใช่เบิ่งผักขมทะเลค่ะทุกคน กำลัง กำลังเป็นต้นน้อยอยู่จ้ากำลังเป็นกอน้อยๆอยู่อันนี้ผักขมทะเลเนาะจ้า จะบอกว่านี่อยู่เทิงเขาเลยจ้ะนี่ <laughs> งามหลาย นั่นจ้ะ นี่อยู่อย่างนี้เลยนะคะทุกคนเขาอยู่กันอย่างนี้เลย นี่ค่ะ นี่เลย นี่แหละค่ะทุกคนบ่อืดแต่ของกินท่านถ้าถ้ากินเป็นเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักกินอาหารป่าๆบ่มักแบบบ่มักแบบ รสชาติผักในซุปเปอร์มาร์เก็ตจั่งซี้เรามาเก็บนำจั่งซี้จ้า มันปลอดมันก็ปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะเรารู้ว่าอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้ อันแล้วก็ เอ่อ เอิ้นอิหยังเหรอใบยานางฝรั่งไหมจ้ะ พวกนางพากันเอิ้นเนาะอันพวกรุ่นพี่เพิ่นพาเอิ้นใบยานางฝรั่ง มันเป็นอัน โอ้เสียงนกค่ะทุกคนนกหลายหลาย นี่นะคะ นะจ้าทางนางจะมาเก็บ ผักกัน ดอกแซมไฟจ้ะทุกคน จะเอาเป็น ลวกกินกับตำบักหุ่ง โอ้หรือจะตำบักแตงดีน่าจะเข้ากับตำบักหุ่งมากกว่ากับตำป่นสิเนาะจ้าเนาะโอ้ยบอกมาแล้วนั้นก็อยากตำป่นนะคะทุกคนต้องไม่ได้กินโดนแล้ว อันป่นปลาสิเนาะจ้าเนาะ เฮ้ยบรรยากาศดีดีค่ะทุกคน อันบ่แดดบ่ บ่แดดคักแต่ว่ามันมีแสงแดดอยู่แต่ว่าบ่บ่จ้าเนาะจ้าเนาะบ่นั่นคักโอ้คุณเจ้าผักอันนี้นะงามคักค่ะทุกคน สวยงามมากเลย อยู่ข้างหลัง เป็นร็อกแซมไฟนะจ๊ะเดี๋ยวนางจะเก็บเอามือนี้ ไปค่ะทุกคนไปเก็บกัน อากาศเย็นค่ะทุกคนเย็น แต่ว่านั่งใส่ถุงมือ ไปจ้าไปเก็บกันนะคะ โอ้ เขาเอิ้นร็อกแซมไฟเนาะจ้าเนาะตัวนี้เนาะ ตรงนี้มันเป็นคือเป็นดินอยู่จ้าเป็นดินน่าจะฝนตกลงมาแล้วมัน น้ำโขดหินจังซี่เนาะจ้า ร็อกก็แปลว่าหินเหรอค่ะทุกคนร็อกก็แปลว่าโขดหิน มันยอดนี่กำลังออกมาใหม่ๆจ้ะทุกคนแต่ว่ามัน ต้องใส่ดน อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปหากอไม้ค่ะทุกคนเออแล้วค่ะ แล้วนั้นก็จะเก็บเอาเล็กๆน้อยๆนะจ้าเนาะ เอาไปลองชิมเบิงค่ะทุกคนเพราะว่านั่นก็บ่เคยกินมันต้นมันกำลังเกิดค่ะทุกคน นั่นก็จะเด็ดเอานะจ๊ะ อันที่มันเกิดมาใหม่ๆจังซี่จ้ะ มันหลายหลายค่ะทุกคนหลายคัก หลายคักหลายแน่แต่ว่าตัวนี้บ่คน แบบบ่นิยมกิน แต่ว่ามันกินได้นะคะทุกคนมันเป็นร็อกแซมไฟอีกตัวหนึ่งก็เป็นแซมไฟที่เขาเจ้าเอา มักเอาไปขายในร้านอาหารทะเลจังซี่นะจ๊ะมันก็จะเป็นตัวนั้น นี่ค่ะทุกคน เก็บค่ะเก็บ แม่นางตั้งกล้องดีบ่นอ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้งามค่ะ งามมากเลยค่ะทุกคน นี่นางก็จะเด็ดเอา อ่อนๆเลยค่ะทุกคนกำลังขึ้นมาแบบอ่อนๆอวบๆเนาะจ้ะนี่แม่ ดูอืม โอ้ดูค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปล้างนะจ๊ะเนาะเอาไปล้างจักหน่อย มีถึงเข่าเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เยอะมากอ่อนๆอวบๆเลยค่ะทุกคนนี่ ยอดไหนอีก เยอะมากเลยนะคะนี่ นี่นี่ให้ดูใกล้ๆค่ะทุกคน โดนแสงแดด นี่นะคะ มันกำลังเกิดค่ะทุกคนหลายหลาย นี่ค่ะทุกคนมาเก็บเอาอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> งามงามค่ะ งามคัก เก็บค่ะเก็บ เอาไปลวกจิ้มกับป่นนะจ้ะ น้ำพริกปลาทู อันนั้นเมนูฝรั่งเขาเจ้าก็สิเอาไปเฮ็ดอัน อันใดฮะ อันแบบ เอ่อ เป็นสลัดข้างจานผักจั่งซี้นะ แต่นางเมนูคนไทยนั่นก็จะกินลวกจิ้มน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะ ลวกจิ้มน้ำพริก นี่จ้ะ อู้กำลังเกิดจ้ะทุกคน งามงาม โอ้ยดูยอดนี่อวบเลยค่ะทุกคน อวบมากเลย นี่นะจ๊ะ งามหลายจ้ะทุกคน งามคัก งาม มันสะอ่อน ฝรั่งบ่กินเนาะจ้ะเนาะ มีแต่นางนี่แหละ ที่มันมีแถวนี้มีแต่นางนี่แหละจ้ะทุกคน เก็บกิน นี่ค่ะทุกคน <laughs> นางเก็บใส่ถุงแล้วค่ะทุกคน นางเก็บใส่ถุงแล้ว อืม หน่อยหนึ่ง นางจะเก็บไปบ่หลายเนาะค่ะ นางเก็บไปชิมค่ะทุกคน นางเก็บไปชิม อันในถุงนางก็ประมาณได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ส่ำ ส่ำนี้สองเท่าที่นางเก็บไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนางจะเก็บเอาไปลวกกินจิ้มน้ำป่นปลาทูค่ะทุกคน หรือไม่ก็ก็จะเป็นพวกแจ่วบองซี้เนาะจ้าเนาะ กินกับส้มตำจั่น อุ้ย นี่ค่ะ เขาเอิ้น rock samphire เนาะจ้าเนาะ ตัวนี้ rock samphire นางว่าฝรั่งเพิ่นบ่รู้จักกินดอกจ้าทุกคน เขาเจ้าบ่รู้จักกินของแซ่บ มันจะมีตัวหนึ่งที่เขาเอาไปนิยมขาย แล้วแต่ว่ามันหาอาจจะหายากแหน่เนาะจ้าเนาะ มันอาจจะเกิดเป็นบางพื้นที่ เขาเอิ้น samphire จ้ะทุกคน ตัว ตัวนั้นเป็น samphire มักจะมีขายในร้านอาหารทะเล เอ่อ ตัวนี้นี่จะบ่มีขาย แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบเห็นทั่วๆไปค่ะทุกคน ตัวนี้จะหาบ่ยากเนาะ ตัวนี้จะหาบ่ยาก นั่นล่ะจ้าทุกคน มื้อนี้นางว่านางจะมาเก็บอันผักขมทะเลเด้อค่ะ แต่ว่าอันจะบอกว่ามันยังเป็นต้นน้อยอยู่ค่ะทุกคน มันยังบ่ได้ยอด บ่ทันได้ใหญ่ออกมา บ่ได้ยาวออกมาเนาะจ้าเนาะ อัน แล้วก็เดี๋ยวนางจะไปเก็บหอยจูบเด้อจ้า นางจะไปเก็บหอยจูบ นางจะไปเก็บหอยอัน เอ่อ หอยหลอดนางไปเก็บแล้ว หอยหลอด หอยแมลงภู่นะจ้าเนาะ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีหอยที่นางอยากกิน หอยก็คือ อ่า เขาเรียกอะไรอะ oyster ไหมจ้า หอยนางรมค่ะทุกคน หอยนางรมนางอยากไปเก็บคืออยู่ทางฝั่งอันสหรัฐอเมริกาจั่งซี้แหมนางอยากไปเก็บแหมจ้า อยากไปอยากไปค่ะทุกคน จนกว่ามื้อนั่นแหละ จนกว่าอ้ายจะ ออก รถบ้านนั่นล่ะจ้าทุกคน <laughs> ตอนนี้ทำบ้านไปก่อนนะคะทำบ้านไปก่อน เดี๋ยว อ่า ลูกชายก็ถามอยู่ว่า อั่นถามถามอยู่ว่าจะพากันออกรถบ้านมื้อใดว่าซั้นบัดนี้ พวกนางก็ยังว่า อั่นว่าอยู่ว่าเดี๋ยวรอสักพักก่อนน่ะนะจ้ะนั่นแหละค่ะทุกคนมื้อนี้นางก็มาพามาเก็บอั่น อันนี้ค่ะ Rock Samphire ค่ะทุกคน มันจะเกิดตามโขดหินเนาะค่ะเนาะตามชื่อเขานั่นแหละ Rock Rock แปลว่าหินเนาะจ้ะเนาะ นี่ งามค่ะทุกคน กลิ่น เออนางบ่ได้ดมกลิ่นเบิ่งอยู่เดะจ้า อุ๊ย กลิ่นมันก็หอมดีนะจ้ะนางว่ามันหอมดี แทบจะ แทบจะบ่ค่อยได้กลิ่นเลยแหละนี่มันนางเป็นหวัด <laughs> นั่นล่ะจ้าทุกคนนางก็คลิปนี้นางก็ จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนว่านางมาเก็บเอาผักนี่ลองไปชิมนะจ้าเนาะไปกินกับไปลวกค่ะทุกคนนางในหนังสือน่ะมันมีบอกว่ากินได้นะคะ เดี๋ยวนางไปเปิดหนังสือโชว์เนาะจ้าเนาะว่ามันเป็น อ่า ว่าเขากินได้อีหลีนะคะนะนางมีหนังสือยืนยันนะคะก่อนนางจะกินอิหยังอันใดที่บางคนที่เขาเจ้ากินกันเนาะจ้าเนาะบางสิ่งบางอย่างผักบางชนิด ผักป่าบางชนิดที่เขาเจ้านิยมกินกันอยู่สิแต่ว่านางก็ยังบ่เคยลอง แล้วก็ เอ่อ บางทีอันใดมันบ่แซ่บนางก็บ่อยากกินเนาะจ้าเนาะอันใดมันมันรสชาติมันมันบ่แซ่บจั่งซี้นางก็บ่กินนางก็บ่อยากบ่อยากนำเสนอเนาะจ้าเนาะ อันใดที่มันกินแล้วมันอร่อยมันแซ่บก็แล้วบ่มีอันตรายบ่มีพิษสะสมจั่งซี้นางก็ค่อยจะกินเนาะค่ะ แล้วอ่า นั่นล่ะค่ะทุกคนก็จั่งใดก็ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อจ้า คลิปนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชมและติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนางก็จะย่างกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อแลงไปเรียนหนังสืออีก โอ้ย หนักเอาเบาสู้ค่ะทุกคน หนักเอาเบาสู้ เดี๋ยวเขาเจ้ากำลังมา เขาเจ้ากำลังมา เขาเจ้าพาน้องหมามาย่างเล่น เดี๋ยวนางก็ย่างลัดออกไปฝั่งนู้นนะจ้ะเนาะย่างออกไปฝั่งทางนู้นเดี๋ยวนางจะกลับบ้าน โอเคค่ะ ขอพักกินน้ำก่อนนะคะ บอกว่านางได้เอ่อ ได้กาแฟมาค่ะทุกคน กาแฟ <laughs> ชมวิวไปค่ะทุกคน จะบอกว่าวิวสวยมาก บรรยากาศดีมากเลย ลมนิดนึงนะคะทุกคน สวยมากเลย แค่หมอกครึ้ม นิดหน่อยนะคะทุกคน นู่นทะเลนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภูเขาหินนะคะ ตรงที่เรามองเห็นขาวๆนี่เนาะ เป็นภูเขาเป็นนี่นะคะ ทุกคน เป็นภูเขาหินนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆค่ะทุกคน เขาเจ้าย่าง เขาเจ้าย่างเล่น